สวัสดีค่ะ ครอบครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ แกงหน่อไม้ดองค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนั่นเองนะคะ ไก่ยายก็สับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ ยายซื้อมาค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ ถ้วยนี้ ยายล้างสองน้ำสามน้ำนะคะ ล้างน้ำเปล่า อันนี้พริกแกงยายปั่นเอาค่ะ ก็จะมีโหระพาใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีกะทิกล่องค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ยายเปิดเตาตั้งหม้อแล้วนะคะ ยายหยอดน้ำมันไปนิดนึงนะคะ ก็จะเอาพริกแกงเราไปผัดนะคะ ยายหยอดน้ำกะทินะคะ เครื่องแกงเราได้แล้วนะคะ ยายใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่มาคั่วกับพริกแกงนะคะ เราจะใส่เกลือเลยนะคะ ใส่ตอนคั่วไก่นี่แหละค่ะ ให้มันเข้าเนื้อ น้ำตาลปี๊บนะคะ คั่วให้เข้ากันเลยค่ะ ไก่เราเริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ดองนะคะ น้ำกะทิค่ะ เพิ่มน้ำเปล่านะคะ ยายจะเพิ่มน้ำเปล่า เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ แกงเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอให้หน่อไม้กับไก่เราสุกนะคะ ให้สุกได้ที่ค่ะ ให้นิ่มกว่านี้นะคะ ผงชูรสค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ยายชอบค่ะ ก็เลยต้องใส่นะคะ รสชาติก็ปรุงตามปากเราเลยค่ะ ขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ แต่ว่าโอเคแล้วนะ อย่าปรุงรสนะคะ ผงชูรสค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ยายชอบค่ะ ก็เลยต้องใส่นะคะ รสชาติก็ปรุงตามปากเราเลยค่ะ ขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ แต่ว่าโอเคแล้วนะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ สีสันก็น่าทาน หอมมากเลยค่ะ แล้วนะคะ ยายใส่โหระพาค่ะ เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยแล้วปิดเตาเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ ทำกินเองง่ายๆเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ